สวัสดีครับ พบกับนาทีต้องมน Channel คลิปนี้ผมจะพาท่าน ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับ จะไปวัด ของหลวงพ่อทวีนะครับ วัดมะสงนะครับ โดยใช้จักรยานยนต์เป็นพาหนะนะครับ เราก็จะเริ่มต้นจาก หน้าบ้านผมเนี่ยครับ อยู่ที่ หมู่บ้านพฤกษา 30 นะครับ ถนน บ้านกล้วยไทรน้อยนะครับ วันนี้ผมก็จะ ไม่ออกถนนใหญ่นะครับ ก็จะขี่ ลัดเลาะ ชมบรรยากาศ ตามริมทางไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ในหมู่บ้านพฤกษา 30 นะครับ หมู่บ้านพฤกษา 30 นี่ก็จะอยู่ถนนบ้านกล้วยไทรน้อยนะครับ จังหวัดนนทบุรี ก็ระยะทางจาก บ้านผมไปวัดเนี่ยก็ไม่ไกลนะครับ แต่วันนี้ผมจะใช้เส้นทาง เลียบคลองนะครับเลียบคลองไปเรื่อยๆ นี่ครับ ถนนแถวนนทบุรีเนี่ยก็จะมี ข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือมันจะเหมือนกับถนนเป็นใยแมงมุมนะครับก็จะทะลุได้หมดนะครับ ไปทางซ้ายทางขวาก็จะ เป็นทางที่ทะลุได้หมดแต่ไม่มี ทางตันให้เห็นเท่าไหร่นะครับ นี่แหละครับเราก็จะขี่เลาะริมคลองไปเรื่อยๆ แถวนี้ก็บรรยากาศก็ยังดีอยู่นะครับมลพิษยัง ถือว่ายังใช้ได้อยู่ นี่ครับ เราเลี้ยวขวาไปนะครับ ครับบรรยากาศก็ดีครับแถวนี้ครับมลพิษ ยังไม่มากนะครับ บ้านช่องก็ยังอยู่ห่างๆกัน แต่ว่าก็จะมีโครงการหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยครับ มาสร้างกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มันก็ทำให้เสียบรรยากาศไปบ้างนะครับ ผมมาอยู่นี่ก็10 ปีพอดีแล้วนะครับ มาใหม่ๆเนี่ยโอ้บรรยากาศได้ดีมากแล้วก็ รถลาน้อยครับ แต่ช่วงเนี้ย ก็อย่างที่บอกนะครับ หมู่บ้านจะเริ่มมากขึ้นรถลาก็จะมากขึ้น คนก็จะเยอะขึ้น มันเป็นธรรมดานะครับ แต่บรรยากาศโดยรวมก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับ ด้านขวามือเนี่ยก็กำลังถมสร้างหมู่บ้านอยู่นะครับ ก็ขี่ลัดเลาะไปเรื่อยๆเนี่ยครับ จริงๆแล้วเนี่ยเส้นทาง มาวัดมะสงเนี่ยก็มีหลายเส้นทางนะครับ จะมาทางถนนบ้านกล้วยไทรน้อยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเข้าทางถนน ลาดประดุกก็ได้นะครับถนนทางวัดลาดประดุกเนี่ยครับเข้าได้เหมือนกัน แล้วก็มี ด้านหลังก็จะเป็น ถนนเส้น บางเลน พุทธมณฑลสาย 4นะครับ เส้นนี้ก็เข้าได้ทางด้านหลัง เข้าได้หลายเส้นทางครับวัดมะสงเนี่ย สมัยก่อนนี่วัดมะสงเนี่ยก็จะอยู่กลางท้องนานะครับ เป็นวัดที่ ค่อนข้างห่างไกลความเจริญ อยู่เหมือนกันนะครับ แต่สมัยนี้ก็ความเจริญก็เข้ามาเยอะแล้วครับ หมู่บ้านก็ จะเยอะขึ้น ผู้คนก็จะมากขึ้น เป็นเรื่องปกตินะครับ นี่แหละครับถนนส่วนมากก็จะ แถวนี้ก็จะเลียบคลองโดยตลอดนะครับ ซึ่งจริงๆผมก็ชอบปั่นจักรยานนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็อย่างว่านะครับ อากาศมัน โรคระบาดเยอะแล้วก็ไม่ค่อยอยากปั่นเท่าไหร่ ก็ใช้ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ บางทีอายุเยอะแล้วก็ ขี่ไปไกลๆก็จะไม่ค่อยไหวนะครับ ช่วงผมมาอยู่ใหม่ๆก็ผมก็จะใช้ จักรยานปั่นเอานะครับจักรยาน เสือภูเขานะครับปั่นเอา แต่เดี๋ยวนี้ก็อย่างว่าไปไกลๆไม่ค่อยไหวแล้วครับ ก็เลย ใช้มอเตอร์ไซค์เอา <laughs> ก็มอเตอร์ไซค์ก็สะดวกสบายดีครับ นี่แหละครับวิถีชีวิตของ ชาวนนทบุรี ก็จะเรียบง่ายนะครับ แถบนี้ก็จะ เงียบสงบดี ด้านหน้านี่ผมก็จะเป็นหมู่บ้านพฤกษา3นะครับ เราจะไม่เข้าหมู่บ้านนะครับเราก็จะ ตรงไปทางนู้น นะครับ ขวามือผมแล้วก็ซ้ายมือผมนี่ก็จะเป็น ถนนของหมู่บ้านพฤกษา3นะครับ นี่เราก็จะขับรถชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศ ตอนนี้ก็อากาศก็ยังเย็นอยู่นะครับ ยังไม่ร้อนมากตอนนี้ก็ประมาณ9 โมงกว่าเกือบ10 โมงแล้วครับ เลี้ยวขวาด้านหน้าครับ ทางด้านซ้ายมือนี่ก็จะไปออกถนน วัดลาดประดุกได้นะครับ ตัวระยะทางก็อีกไม่ไกลนะครับใกล้ถึงแล้ว ตอนนี้ก็ยังลัดเลาะไป เรื่อยๆ ใครที่สนใจจะมาก็มาไม่ยากนะครับ เข้ามาทางถนนวัดลาดประดุกเนี่ยหรือว่าจะมาทางถนนบ้านกล้วยไซน้อยก็ได้นะครับ แต่ถ้ามาไม่ถูกก็ถามชาวบ้านเถอะครับ ชาวบ้านแถวนี้เขาก็รู้จักดีครับวัดมะสง หลวงปู่ทวีนี่ ท่านดังนะครับ เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ดัง แล้วก็ชาวต่างชาตินี่ก็เคารพนับถือท่านนะครับ ท่านเป็นศิษย์ สายตรงนะครับที่เรียนวิชามากับ หลวงพ่อน้อยครับแห่งวัดศรีสะทองนะครับ ผู้สร้างพระราหู อันโด่งดังนะครับ นี่ก็จะเป็นโรงเรียนคล้ายสอนศึกษานะครับ นะครับเดี๋ยวนี้หมู่บ้านขึ้นเยอะนะครับกลางท้องไร่ท้องนาก็มาสร้างหมู่บ้านกัน มันก็เลยบางทีก็เลยทำให้เสียบรรยากาศดีๆไปนะครับ ก็อย่างว่านะครับความเจริญ มีความเจริญที่ไหนมันก็ มีคนอยู่มาก ที่นั่นแหละครับ อันนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับบรรยากาศ แถวนี้เนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะ สงบเงียบแล้วก็ ดูแล้วมันเป็นธรรมชาติดีนะครับ ความเจริญยังน้อยอยู่นะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายมือนะครับ ถ้าเลี้ยวขวามือนี่ก็จะไปเข้าทาง หมู่บ้าน พฤกษา3นะครับ แล้วก็จะไปออกถนนบ้านกล้วยไทรน้อยได้นะครับ ออกวัดลาดประดุกก็ได้นะครับ แถวนี้อย่างที่ผมบอกครับเส้นทางเขาจะตัด เป็นเหมือนกับใยแมงมุมนะครับ ก็คือจะทะลุได้หมด ไม่ว่าจะไปทางไหนเนี่ย ส่วนมากเลยเนี่ย จะไม่มีซอยตันนะครับ ก็จะทะลุได้หมดถนนตรงนี้ไปทะลุตรงนู้นตรงนั้น ถือว่าจัดการถนนได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ก็เมื่อก่อนนะผมก็อยู่กรุงเทพอ่ะ มันก็ไม่สะดวกสบายถึงขนาดนี้ครับไปไหนมาไหนบางทีมันก็รถลาติด อยู่แต่อยู่แถวเนี้ยดูนะครับขี่รถมาให้สบายสบาย บรรยากาศก็ดี อายุเราก็มากแล้วก็ เนี่ยครับ บรรยากาศแบบนี้ผมถือว่าดีมากสำหรับคนที่มีอายุหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ชาวบ้านก็ยังทำไร่ทำนากันอยู่นะครับ อาชีพส่วนใหญ่เลยก็จะทำนา นะครับด้านหน้าเราเนี่ยก็จะใกล้ถึงวัดมะสงแล้วนะครับ ซ้ายมือก็นี่จะเป็น โรงเรียนนะครับ นี่แหละครับถึง หน้าวัดมะสงแล้วครับ เราเข้าไปในวัดกันเลยนะครับ วัดมะสงของหลวงปู่ทวีนะครับ ก็บรรยากาศภายในวัดครับก็เงียบสงบดีครับ เราไปหาที่จอดรถด้านใน หาที่จอดร่มๆ จอดแถวนี้ก็ได้มั้ง จอดตรงนี้ดีกว่าครับ เลยไปหน่อย เอาละครับจอดนี่แหละร่มๆดี เอาละครับขณะนี้ผมก็ จะอยู่ในบริเวณวัดมะสงเลยนะครับ ก็จะ ชวนท่านมา เดินเที่ยวชมภายในบริเวณวัดกันนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น พระนอนนะครับ นะครับพระนอน แถวนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ วัดมะสงของหลวงปู่ทวีนะครับ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ ดังรูปหนึ่งนะครับของประเทศไทยนะครับ ตอนนี้สิริอายุท่านก็ มากแล้วนะครับคงไม่ได้ออกมารับแขกแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นศาลา นี่ก็น่าจะเป็นโบสถ์นะครับ ก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ บรรยากาศภายในบริเวณ โบสถ์ บรรยากาศเงียบดีนะครับ นี่ก็จะมีการก่อสร้างกันอยู่ ด้านในโบสถ์นะครับ ช่างกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ เราไปเดินดู ทางด้านนู้นกันนะครับ วัดนี้ก็ติดอยู่ริมคลองเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวดูภายในบริเวณวัด ด้านนี้นะครับ เป็นศาลา นะครับ ศาลาปฏิบัติธรรม ก็ชมบรรยากาศกันนะครับอันนี้ก็ เป็นสถานที่ตรัสรู้นะครับ ก็ชมกันเพลินๆนะครับผมก็จะ ไม่ค่อยบรรยายอะไรมากนะครับ ดูบรรยากาศภายในกันไปเรื่อยๆ นี่ก็จะมี ไข่ครับ รูปไอ้ไข่ตั้งอยู่ มีรูป ปู่ฤาษี มีรูปพระพรหม มีรูป พระราหูอมจันทร์ นี่ก็จะเป็นบ่อปลานะครับ บ่อปลาคราฟ ไปชม บรรยากาศริมคลองกันนะครับ นี่ตอนนี้หลวงปู่ทวีท่านก็คงไม่ได้มานั่งรับแขกแล้วนะครับ เพราะว่าท่านอายุก็คงมากแล้วนะครับสังขารท่านก็คง ล่วงโรยไปตามกาลเวลานะครับ นี่ก็คือริมคลอง หน้าวัดนี่แหละครับ นะครับ บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดีมาก คลองนี้ผมไม่ทราบว่าเป็น คลองอะไรเหมือนกันนะครับ ต้องไปศึกษาดูทีหลังว่า คลองนี้คือคลองอะไร แต่ด้านหน้านี่ก็เป็น อบต.ทวีวัฒนานะครับ ฝั่งนู้นนะ ก็บรรยากาศดีครับ นกการ้องเจี้ยวจ้าวกัน วัดก็สงบร่มรื่นครับ นะครับที่รถวิ่งมาบนสะพานเนี่ย ถนนด้านหลังเนี่ย ก็จะไปทะลุ ถนนบางเลน พุทธมณฑลสาย 4ได้นะครับ นี่ก็ปลาไม่ค่อยมีปลานะครับ นี่ก็คงเป็นรูปปั้น พุทธประวัตินะครับองคุลิมาน ก็ชำรุดทรุดโทรมไปบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็ ทางวัดก็กำลังบูรณะอยู่นะครับ นะครับ เป็นรูปปั้น หรือว่าอะไร สบายดีนะเจ้าลิง <laughs> ก็ชำรุดทรุดโทรมกันนะครับ ตอนนี้ทางวัดก็กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่ก็ คงจะสวยสดงดงามตามเดิมอีกไม่นานนะครับ ครับบรรยากาศภายในบริเวณลานวัด เนี่ยแหละครับผมก็จะใช้ จักรยานยนต์ CBR 250 คันโปรดนี่แหละครับขี่ พาท่านมาเที่ยวชมบรรยากาศกัน นะครับ คันนี้ก็10 กว่าปีแล้วครับ ก็ใครมีโอกาสแวะมาก็ เชิญนะครับ แวะมาเที่ยวชมวัดหรือว่าจะมากราบ พระกราบหลวงปู่ก็ลองติดต่อทางวัดดูนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า เขาจะให้เข้าไปกราบหลวงปู่หรือเปล่าเพราะว่าสิริอายุท่านก็มากแล้วนะครับ เอาละครับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หวังว่าจะได้สาระประโยชน์ไม่มากก็น้อยในการทำคลิปของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอขอบพระคุณมากครับช่วยกันกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้ผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ